สวัสดีครับวันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบเพื่อเตรียมสอบท้องถิ่นในรอบต่อไปสำหรับวันนี้เรามาเฉลยข้อที่ 10 กัน ข้อที่ 10 โจทย์ถามว่า ในการเลือกตั้งทั่วไปให้พรรคการเมืองที่ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งแจ้งรายชื่อบุคคลซึ่งพรรคการเมืองนั้น มีมติ ว่าจะเสนอให้สภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีตามข้อใด ต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งก่อนปิดการรับสมัครรับเลือกตั้ง ช้อยมีดังนี้กไก่1รายชื่อขอไข่2รายชื่อคอควาย3รายชื่อ งองูไม่เกิน3รายชื่อจอจาน มิได้กำหนดข้อนี้ตอบข้อไหนครับข้อนี้ตอบข้ององูนั่นเองไม่เกิน3รายชื่อนั่นเองนะครับก็คือไม่เกิน3ก็คือ1ก็ได้2ก็ได้แต่ไม่เกิน3นะครับ3ก็ได้แต่ไม่เกิน3นั่นเองนะครับก็ท่านก็ไปดูข้อกฎหมายดีๆในมาตรา88นั่นเองนะครับถ้าตอบ3รายชื่อนี่ไม่ถูกนะครับกฎหมายกำหนดว่าไม่เกิน3รายชื่อนะครับถ้า3รายชื่อก็ต้องเสนอ3รายชื่อแต่นี้กฎหมายบัญญัติว่าไม่เกิน3รายชื่อท่านไปดูในมาตรา88นะครับ สำหรับวันนี้เราเฉลยข้อที่10ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ